รู้สึกว่าขับนิ่มขับสนุกดีครับ
ช่วยประหยัดในเรื่องของเวลาการทำงานได้มากขึ้น
จะเป็นเจ้าเดียวค่ะที่ไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue ค่ะ สวัสดีค่ะ นกนะคะ หรือกันนิกากาวีค่ะ เป็น Asset Manager ของบริษัท KCTC ไทยโลจิสติกค่ะ ทำเกี่ยวกับโลจิสติกค่ะ ทั้งลานตู้คอนเทนเนอร์ เป็น freight ตัวแทนนำเข้าส่งออก แล้วก็ขนส่งนะคะ แล้วก็มีทั้งขนส่งภายในประเทศ แล้วก็ระหว่างประเทศค่ะ ปัจจุบันนะคะ มีรถ Isuzu ทั้งหมดประมาณ 85 คันค่ะ ตั้งแต่ที่เราเปลี่ยนมาใช้ในตัว Euro 5 นะคะ เราก็ประหยัดเรื่องเกี่ยวกับน้ำยา AdBlue ไปเยอะเลยค่ะถือว่าประหยัดน้ำมันขึ้นใช่ไหมคะคุณจีจ้าค่ะ จากที่การ record ดูน้ำมัน แล้วก็การเติมน้ำมันของรถก็คือ soft ลงเยอะค่ะ Isuzu นะคะจะเป็นเจ้าเดียวค่ะ ที่ไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue ค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวระบบ Teletech ตัวนี้นะคะที่เราใช้ติดตามสถานะของ รถขนส่งตัวนี้ค่อนข้างแม่นยำเพราะว่าท่าเรือเนี่ยค่อนข้างจะมีรถหนาแน่นมากเลยมีบริษัทอื่นด้วยแต่ตัวนี้พอไปถึงปุ๊บเราก็จับได้เลยว่ารถของเราอยู่ในจุดไหนอยู่ในจุดที่เราสามารถที่จะแผนงานให้กับคนขับเนี่ยได้เร็วขึ้นแล้วก็ลดเวลาของการขนส่งคนขับเนี่ยสามารถทำรอบได้ด้วยก็ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยค่ะ
ถ้าเป็นในส่วนของโปรแกรม Teletech เองอะช่วยประหยัดในเรื่องของเวลาการทำงานได้มากขึ้น เพราะว่าเขามี report ที่แม่นยำมากขึ้นค่ะ
ก็อยากจะฝากนะคะ ถ้าหากว่ามีใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ แนะนำเป็น Isuzu ค่ะ เพื่อ save cost ต่างๆ ทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การจัดการเกี่ยวกับทรัพยากรของรถนะคะ ประหยัดในเกี่ยวกับน้ำยา AdBlue ไปด้วยอะค่ะ ก็คือ save cost ของบริษัทมากขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือการบริการของ Isuzu ค่ะ ค่อนข้างที่จะดีมากค่ะ
รู้สึกว่าขับนิ่มขับสนุกดีครับ การเข้าโค้งเทโค้งอย่างเงี้ยครับก็โอเคดีครับช่วงล่างแน่นหนึบครับผม
Euro 5 เนี่ยก็ขับดีนะครับผมแรงดีเวลาเหยียบคันเร่งก็มาตามที่เราเหยียบครับผมก็นุ่มนวลครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าการเข้าโค้งก็เข้าโค้งดีครับผม
อีซูซุ Euro 5 Max